ท่านผู้ชมไปที่จังหวัดอุดรหน่อยนะครับ กรณีที่มีครูผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ได้มีการใช้เข่านะครับ แล้วก็แทงไปที่ท้องของเด็กสิบขวบชั้นป สี่นะครับ เป็นเด็กผู้ชายนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ ได้มีเด็กทั้งสามคนเนี่ยรวมไปถึงผู้ที่คุณครูกระทำเนี่ยไปแกล้งเพื่อนผู้หญิงนะครับ โดยนำกระเป๋าไปซ่อน แล้วเพื่อนอีกสองคนนะครับโดนโดนใช้ไม้เรียวนะครับ ตี แล้วก็เป็นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่จะทำโทษทำโทษได้นะครับ แต่เด็กที่มีประเด็นตอนนี้นะครับ ก็คือคุณครูใช้เข่านะครับ ไปที่ท้องของน้องทำให้กระดูกอ่อนนะครับ อักเสบเลย แล้วก็มีการใช้ขานะครับ ยันซ้ำเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งเป็นที่เด็กบอกเด็กบอกว่าเป็นที่น่าอับอายมากนะครับ แล้วก็ไม่อยากไปโรงเรียนอีกเลยนะครับ เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นเนื่องจากผู้ปกครองนะครับ ไม่ยอมความ แต่ทางด้านคุณครูนะครับ ก็มีการโทรมาเจรจาขอโทษนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำการรุนแรงแต่อย่างใดนะครับ เป็นแค่การหยอกและการทำโทษเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ผมว่ามันมันออกจะรุนแรงไปนะครับ คุณครูตกลงคุณครูเป็นคุณครูหรือว่าเป็นนักมวยกันแน่นะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อเรื่องนี้นะครับ จะจบอย่างไรนะครับ หากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ สวัสดีครับ